นอกจากสัตว์ป่าหลายชนิดที่หากินอยู่ที่โป่งกลางผืนป่าลึกก็ยังมีฝูงกระทิงป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมที่โป่งนั่นด้วยพรานหลายคนที่เคยเข้าไปมัดห้างยิงสัตว์ป่าก็เคยถูกกระทิงป่าพวกนั้นไล่ขวิดทำร้ายเอาก็มีและก็รู้ถึงความดุร้ายของกระทิงป่าเป็นอย่างดีแต่ก็ยังมีพรานชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่อย่างไม่เคยขาดสาย จู่ๆก็มีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นขณะที่พรานหนุ่มสองพี่น้องเพิ่งจะเข้าไปเหยียบในผืนป่าแห่งนั้นเป็นครั้งแรกยังไม่ทันที่จะหาที่มัดห้างขึ้นด้วยซ้ำฝูงกระทิงป่าที่หากินอยู่ใกล้ๆก็พากันแตกตื่นตกใจวิ่งกระโจนหนีไปคนละทิศละทางหลายตัวยังวิ่งกระโจนเข้ามาทางพรานหนุ่มทั้งสอง ยังไม่ทันจะหายตกใจจากเสียงปืนก็ต้องมาลนลานวิ่งหนีตายจากฝูงกระทิงป่าเข้าอีกโชคดีที่ทั้งสองหาที่หลบจนปลอดภัยมาได้ก็เลยต้องตัดสินใจรีบพากันเดินเท้าออกไปจากผืนป่านั่นทันทีแต่เดิมก็รู้ถึงอันตรายจากกระทิงป่าพวกนั้นอยู่แล้ว ยิ่งดันมาโดนแกล้งให้ฝูงกระทิงป่าไล่เหยียบไล่ขวิดแบบนี้ดูท่าว่าคงจะไม่ปลอดภัยแน่เพราะไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรเข้าอีกตอนแรกก็คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นการยิงสัตว์ป่าหรือว่ากระทิงที่หากินอยู่แถวนั้นแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ป่าถูกยิงอยู่บริเวณนั้นแม้แต่ตัวเดียวมันคงจะเป็นความตั้งใจของพรานผู้ที่เข้ามานั่งห้างอยู่ก่อนแล้วในบริเวณนั้นและไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ได้ข่าวจากพรานในหมู่บ้านว่ามีกระทิงป่าถูกฆ่าตายอยู่ที่โป่งนั่นจากร่องรอยมีกระสุนปืนทะลุเจาะเข้าที่หัวแต่ว่าร่างกระทิงป่านั่นถูกกัดกินจนแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกแต่ก็ไม่ได้เป็นที่แปลกใจหากว่าจะมีการล่ากระทิงทุกครั้งหลังจากที่แล่เอาเนื้อหนังส่วนที่ต้องการได้แล้วก็จะทิ้งซากที่เหลือเอาไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์อื่นๆต่อไปเพราะไม่มีทางที่จะขนเอาออกไปได้หมดผ่านไปร่วมเดือนพรานหนุ่มพี่น้องทั้งสองก็พากันเข้าไปที่โป่งนั่นอีกก็ได้เจอซากกระทิงป่าที่ถูกฆ่าและกินเนื้อหนังจนเกือบจะหมด ที่หัวก็มีร่องรอยกระสุนปืนเจาะเข้าที่กลางหัวเช่นกันแต่ก็ไม่ได้สนใจและก็คิดว่าครั้งนี้คงจะไม่มีใครเข้ามานั่งห้างอยู่ก่อนจนถูกกระทิงป่าไล่เหยียบเอาอีก ทิดมั่นกับทิดมากน้องชายก็หาที่มัดห้างอยู่อีกฝั่งของโป่งที่เข้ามาเมื่อคราวก่อนผืนป่ารอบๆโป่งนั่นกว้างใหญ่ไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายกับใครแต่ไม่ทันที่จะมืดก็ได้ยินเสียงปืนระเบิดขึ้นที่ป่าอีกฝั่งของโป่งฝูงกระทิงที่หากินอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นก็พากันแตกตื่นวิ่งกระโจนหนีไปอีกครั้งตามมาด้วยเสียงร้องของกระทิงป่าที่วิ่งวนไปวนมาอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งมันถึงต้องรีบกระโจนหนีไปพร้อมกับเสียงที่ยังส่งเสียงร้องลั่นอยู่แบบนั้น แม้จะมีการล่ากระทิงและสัตว์ป่าอยู่บ้างที่โป่งนั่นแต่ก็ยังมีฝูงกระทิงหากินอยู่บ้างแม้จะไม่เป็นฝูงใหญ่เหมือนแต่ก่อนพรานสองพี่น้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระทิงป่าตัวนั้นพยายามใช้สายตาเพ่งมองไปที่ป่าใกล้ๆกับโป่งอีกฝั่งก็เห็นร่างของชายชราหัวงอกขาวโพลนรูปร่างผอมเกร็งตามลักษณะของชายชราทั่วๆไป เดินเข้าไปที่พุ่มไม้เล็กๆแล้วก็ลากเอาลูกกระทิงป่าตัวไม่ใหญ่มากนักออกมา ลักษณะการแต่งตัวของชายเฒ่าหัวงอกนั่นก็น่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันแกลากเอาลูกกระทิงป่านั่นหายเข้าไปบริเวณที่แกเดินออกมา การล่าลูกสัตว์ป่านั้นมันผิดวิสัยของพรานหรือไม่ก็อาจจะยิงพลาดแต่ก็อีกนั่นแหละหากว่าพลาดนั่นก็หมายความว่าตั้งใจจะยิงแม่ของมันเรื่องแบบนี้ไม่มีพรานที่ไหนเขาทำกันกับการล่าสัตว์ท้องแก่หรือว่าแม่ลูกอ่อนก็ตามทิดมั่นกับทิดมากแม้จะเป็นพรานหนุ่มก็ยังรู้สองพี่น้องนั่งห้างอยู่ทั้งคืนก็ได้ยิงเอากระจงหนุ่มตัวเต็มวัยได้ตัวหนึ่งรุ่งเช้าฟ้าสางก็ปีนลงจากนั่งห้างไปแบกเอากระจงนั่นกลับทันทีแต่ก็ยังอุตส่าห์สงสัยว่าพรานกะเหรี่ยงเฒ่านั่นจะเอาลูกกระทิงป่ากลับไปหรือไม่จึงแอบย่องเข้าไปสำรวจแถวๆที่เห็นแกเมื่อวานเพราะคิดว่าคงจะกลับไปแล้วเมื่อเข้าไปถึงก็แปลกใจกับภาพที่เห็นร่างของลูกกระทิงป่านั่นถูกกัดกินเหมือนกับร่องรอยของคมเขี้ยวมันไม่ได้เกิดจากคมมีดมันไม่ได้เกิดจากคมมีดหากว่ามีการชำแหละเอาชิ้นส่วนที่ต้องการกลับไปเท่านั้น หรือหากว่าสัตว์ป่าเข้ามาแทะกินทีหลังมันก็ต้องมีรอยคมมีดบ้างแต่กลับไม่มีเลยพรานหนุ่มสองพี่น้องมองสำรวจอยู่ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงลมหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะมีร่างแม่กระทิงป่าพุ่งกระโจนออกมาแทบไม่ทันตั้งตัว ทิดมั่นกับทิดมากถึงกับต้องทิ้งร่างกระจงหนุ่มนั่นทันทีพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปได้แม่กระทิงป่ายิ่งดุร้ายจากการที่ต้องสูญเสียลูกน้อยไปพรานหนุ่มสองพี่น้องไม่ต้องการที่จะล่าสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นควายป่าหรือว่ากระทิงยิ่งเป็นแม่ลูกอ่อนแม้ว่าลูกของมันจะตายไปแล้วก็ตาม ต้องพากันหนีกลับไปอีกครั้งด้วยมือเปล่า ดูแม่กระทิงป่าท่าทางจะเอากันถึงตายแน่ๆแต่ทั้งสองก็ยังสงสัยว่าเฒ่ากะเหรี่ยงหัวงอกนั่นทำอะไรกับร่างของลูกกระทิงป่ากันแน่หลังจากนั้นอีกห้าวันทิดมั่นกับทิดมากก็ได้ย้อนกลับไปที่โป่งนั่นอีกครั้งแต่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปมัดห้างยิงสัตว์ป่าแต่อย่างใด สองพี่น้องเข้าไปด้วยความสงสัยอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กหนุ่มทั่วๆไปไม่ได้มัดห้างอยู่ใกล้กับโป่งแต่ไปมัดห้างอยู่ในเส้นทางจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงเข้ามาที่โป่งนั่นแทนและที่โป่งก็มีตาเช้าซึ่งเป็นพรานหมู่บ้านเดียวกันเข้าไปมัดห้างอยู่ที่นั่นด้วยโดยที่ไม่ได้นัดหมายกัน ช่วงเวลาโพล้เพล้ ก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นก่อนที่จะมีร่างเฒ่าหัวหงอกปรากฏตัวออกมาเดินเข้าไปหาร่างของกระจงที่ตกเป็นเหยื่อให้กับกระสุนปืนเมื่อครู่ท่ามกลางสายตาของตาเช้าที่แกจ้องมองลงมาจากนั่งห้างด้วยความสนใจบนนั่งห้างของตนที่อยู่ไม่ไกลมากนักเมื่อเฒ่ากะเหรี่ยงหัวหงอกเดินเข้ามาลากเอากระจงป่านั่นออกไป แต่ดันลากเข้ามาใกล้กับนั่งห้างของตาเช้า แล้วก็หยุดก้มลงไปกัดฉีกกินร่างของกระจงนั่นอย่างไม่แยแสสนใจสายตาของใครทั้งสิ้นว่าจะอยู่แถวนั้นหรือไม่ขณะที่กำลังกัดฉีกกินเนื้อหนังของกระจงเคราะห์ร้ายร่างของเฒ่ากะเหรี่ยงก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาท่ามกลางความตกใจของตาเช้าที่ไม่คาดคิดว่าจะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้เข้าแต่แกก็ยังคงนั่งดูการกระทำของเฒ่าหัวงอกเสือสมิงนั่นแทบไม่กระพริบสายตาแม้จะเพิ่งมารู้และเห็นเสือสมิงตัวเป็นๆกับวันนี้แหละตั้งแต่เกิดมาเป็นพรานจนตอนนี้อายุห้าสิบกว่าเข้าไปแล้วยังไม่ทันที่มันจะกัดกินเนื้อหนังของเหยื่อจนหมด ก็มีร่างของกระทิงป่าพุ่งกระโจนออกมาจากความมืดมันตรงเข้าไปที่ร่างเสือสมิงเฒ่านั่นที่มันยังไม่ทันตั้งตัว เขาที่แหลมคมของมันก็งัดเหวี่ยงเอาร่างเสือสมิงเฒ่านั่นกระเด็นขึ้นไปอยู่บนอากาศแล้วก็ตกลงมาที่พื้นเสียงดังตุบเสือสมิงเฒ่าแม้จะดูไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงแต่มันเป็นเสือสมิงมันลุกพรวดพราดขึ้นมากระโจนพุ่งเข้าใส่กระทิงป่านั่นเช่นกันทิดมั่นกับทิดมากได้ยินเสียงการต่อสู้ดังลั่นไปหมดท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าแต่นั่นก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความสงสัยของพรานหนุ่มทั้งสองรีบพากันปีนลงไปจากนั่งห้างของตนย่องเข้าไปใกล้ๆเพื่ออยากจะดูเมื่อเห็นสัตว์ร้ายทั้งสองกำลังพุ่งกระโจนเข้าห้ำหั่นกันต่อหน้าต่อตา ก็รู้สึกตื่นเต้นอีกทั้งตกใจว่านั่นมันเป็นการต่อสู้ระหว่างนักล่ากับกระทิงป่าซึ่งเป็นกระทิงแม่ลูกอ่อนที่ทั้งสองเห็นตอนที่ลูกมันถูกยิงตายและยังไม่รู้ว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันมาจากไหนเพื่อความปลอดภัยสองพี่น้องก็รีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงใกล้ๆพากันจ้องมองลงไปดูด้วยความตื่นเต้นแม่กระทิงป่าพุ่งเข้าขวิดไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าแต่กรงเล็บที่แหลมคมของมันก็ตะปบจิกเอาร่างของมันที่ถูกเหวี่ยงกระเด็นขึ้นไปค่อมอยู่บนหลังของแม่กระทิงป่าแม้ว่าร่างของมันจะแดงฉานไปด้วยเลือดจากเขาที่แหลมคมของแม่กระทิงป่าแต่มันก็ยังขย่ำฝังเขี้ยวเข้าที่ลำคอของแม่กระทิงป่า จนเลือดสดๆแดงฉานทะลักออกมา แม่กระทิงป่าฟึดฟัดดิ้นรนด้วยความโมโห ใช้เรี่ยวแรงที่เหนือกว่าสะบัดเอาร่างของเสือสมิงเฒ่าตกกระเด็นลงไปจากหลังจนได้แต่กรงเล็บของมันที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่ที่ลำคอไม่ยอมปล่อยนั่นจึงทำให้มันถูกเขาที่แหลมคมของแม่กระทิงป่าขวิดสะบัดเหวี่ยงไปมาปลายเขาที่แหลมคมปักทิ่มแทงเข้าไปที่เนื้อหนังของมันครั้งแล้วครั้งเล่าจนเป็นแผลฉีกขาดฉกรรจ์ เสือสมิงเฒ่าถึงกับแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดจนถูกเรี่ยวแรงจากความอาฆาตแค้นของแม่กระทิงป่าขวิดกระเด็นออกไปไกลมันนอนดิ้นพล่านร้องครวญครางอยู่ที่พื้นเรี่ยวแรงจากความแก่ชราก็เริ่มเหลือน้อยลงแต่กับแม่กระทิงป่านั่นมาด้วยความเครียดแค้นพุ่งกระโจนเข้าไปขวิดเอาร่างที่เปียกโชกแดงฉานไปด้วยเลือดของมันลอยละลิ้วแล้วก็ตกลงไปที่พื้นฝุ่นตลบครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยแรงอาฆาตที่รุนแรงจนไอ้ลายเสือสมิงเฒ่า กลับคืนร่างเป็นเฒ่าหัวงอกอีกครั้งกระเสือกกระสนเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากจมูกเพื่อจะคลานหนีเอาตัวรอดออกไปจากบริเวณนั้นพลานหนุ่มสองพี่น้องถึงได้รู้ว่าเสือลายพาดกรที่เห็นนั่นก็คือเฒ่ากะเหรี่ยงหัวงอกที่เคยเห็นเมื่อครั้งก่อนนั่นเอง ส่วนตาเช้าแกจ้องมองอยู่ด้วยความสะใจ เมื่อเห็นว่าเฒ่าเสือสมิงนั่นสิ้นลายแบบนั้นแม้ว่ามันจะไม่เคยฆ่าคนเพื่อกินเนื้อหนังเป็นเหยื่อ แต่ต่อไปใครจะไปรู้ว่ามันจะไม่ทำแบบนั้นร่างของมันยังถูกแม่กระทิงป่าพุ่งเข้าขวิดลอยละลิ่วตกลงมาที่พื้นอีกหลายครั้งจนแน่นิ่งสนิทขาดใจตายคาที่ กระดูกกระเดี่ยวคงจะแตกหักสะบั้นไปทั้งร่าง เมื่อเห็นว่าเฒ่าหัวงอกนอนแน่นิ่งคาพื้นอยู่แบบนั้น แม่กระทิงป่าก็แสดงท่าทางหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดจนมีไอน้ำพุ่งออกมาจากรูจมูกขาหลังก็ตะกุยที่พื้นจนฝุ่นตลบไปหมดก่อนจะเดินหายไปในความมืดไม่เหลียวหลังกลับมามองอีกเลยพลานหนุ่มสองพี่น้องรีบปีนลงจากต้นไม้กลับไปที่นั่งห้างของตนเอง ส่วนตาเช้าแกก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะล่าสัตว์ตามที่ต้องการอีกแค่เข้ามาพบเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วว่าอันตรายในผืนป่านั้นมีมากมายกว่าที่คิดเอาไว้มากทั้งจากพลานด้วยกันและอาถรรพ์ลึกลับอีกมากมายที่คาดไม่ถึงหลังจากที่ฟ้าสางก็รีบปีนลงจากนั่งห้างกลับออกไปจากป่าทันทีโดยไม่หันไปมองร่างไร้ลมหายใจของเฒ่ากะเหรี่ยงหัวงอกนั่นพรานหนุ่มสองพี่น้องหลังจากที่กลับออกไปจากผืนป่าในครั้งนั้นก็ไปหาล่ำเรียนวิชาอาคมจากพรานรุ่นเก่าๆเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเพราะเห็นมากับตาและเชื่อมั่นว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรได้มากกว่าที่คิดเอาไว้มากมายไม่ว่าจะนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือถูกก็ตามแต่มีไว้ติดตัวบ้างก็จะทำให้ปลอดภัยมีชีวิตปลอดต่อไปได้อีกยาวนาน